มาจ้าขนมเทียนแซ่บๆเลยค่ะอยู่เกาะกวมก็มีขนมเทียนกินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่ติ๋มคนสวยที่อุตส่าห์ทำมาฝากนะคะแซ่บๆเลยค่ะ ขนมเทียนนะคะเดี๋ยวมาลองกันว่าจะอร่อยแค่ไหน ขนมเทียนแซ่บๆพี่น้องขนมเทียนพะนะ อยู่กวมก็มีขนมเทียนเด้อสิบอกให้เด้อ นี่ๆมาเบิงมาเบิงมาเบิง ขนมเทียนใส่ยังนี่ใส่เค็มพะนะ โอ้ นี่ขนมเทียนค่ะ อันนี้ไส้ อะไรเนี่ย ไส้ถั่วเขียวอ่ะไส้ถั่วเหลืองเนี่ยไส้ นี่ไส้เค็ม หอมพริกไทย
แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ ไอเจอถามแซ่บบ่แซ่บ แซ่บแซ่บค่ะขนมเทียน อืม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  อืม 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 แซ่บแซ่บอืม ขนมเทียน